สวัสดีนะครับ เรามาอยู่กับเฉลยข้อสอบกพปี 68 ในรอบ e-Exam ในรอบที่ 7 กันนะครับ กับข้อนี้เลยนะครับ ก็คือในส่วนของตัวอนุกรมนะครับ 11 ลบ4ลบ10ลบ7 5 ตัวเลขต่อไปเป็นเลขอะไรนะครับ มาดูกันก่อนเลยครับ ความสัมพันธ์ก็จะเห็นว่า 11 เนี่ยลบ15 เป็นลบ4นะครับลบ4ลบ6เป็นลบ10ลบ10บวกด้วย3เป็นลบ7ลบ7บวกด้วย12จะเป็น5ดูชั้นต่อไปครับก็จะได้เป็น15บวกด้วย9นะครับเป็นลบ6ลบ6บวก9เป็นบวก3บวก3บวก9เป็น12นะครับเพราะฉะนั้น12ก็จะต้องบวกด้วย9เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้น12บวก9เนี่ยก็จะเป็นบวกด้วย21 5บวกด้วย21ก็จะมีค่าเท่ากับ26ครับโอเคครับสำหรับในข้อต่อมานะครับ7ครับในข้อต่อมานะครับ4,096 2,048 512 64ตัวเลขต่อไปเป็นเลขอะไรนะครับ4,096เนี่ยหารด้วย2จะเป็น2,048ครับ2,048หารด้วย4จะเป็น512เพราะฉะนั้น512เนี่ยก็จะหารออกด้วย8นะครับก็จะเป็น64ตัวเลขต่อไปเป็นเลขอะไรนะครับก็จะเห็นว่าดูความสัมพันธ์ก่อนครับ2คูณด้วย2จะเป็น4 4คูณ2จะเป็น8นะครับตัวหารตัวต่อไปก็จะต้องคูณ2นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขตัวต่อไปต้องหารด้วย16นะครับซึ่ง64หารด้วย16เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ4เป็นคำตอบข้อที่2ครับโอเคครับสำหรับข้อต่อมาครับต้นไม้เจริญเติบโตปีละ 20% หากต้นไม้สูง1เมตรเวลาผ่านไป3ปีต้นไม้จะสูงเป็นกี่เมตรนะครับข้อนี้มีลักษณะเดียวกันกับในลักษณะของตัวดอกเบี้ยทบต้นนะครับตอนแรกเลยครับต้นไม้สูง1เมตรผ่านไป1ปีครับต้นไม้ก็จะสูงเป็น1คูณด้วย 1.2 นะครับก็จะเป็น 1.2 เมตรปีที่2ครับก็จะกลายเป็น 1.2 คูณด้วย 1.2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.44 เมตรปีที่3ครับก็จะได้เป็น 1.44 คูณด้วย 1.2 ครับก็จะมีค่าเท่ากับ 1.728 เมตรเป็นคำตอบครับอีกข้อหนึ่งครับน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนเนี่ย5คนเป็น 38.5 กิโลกรัมถ้ามีนักเรียนเพิ่มมา1คนน้ำหนักจะเป็น 29.5 กิโลกรัมน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนทั้ง6คนเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ตรงนี้เรามาดูกันก่อนครับว่าน้ำหนักรวมทั้งหมดของคนทั้ง6คนเป็นเท่าไหร่ในส่วนของ5คนแรกก่อนครับน้ำหนักรวมของ5คนแรกเนี่ยก็จะได้เป็น 38.5 คูณด้วย5ครับก็จะมีค่าเท่ากับ 192.5 แล้วมาบวกต่อครับบวกอีก 29.5 เพราะฉะนั้นน้ำหนักรวมของทั้ง6คนครับก็จะมีค่าเป็น222กิโลกรัมเพราะฉะนั้นน้ำหนักเฉลี่ยครับน้ำหนักเฉลี่ยก็จะได้เป็น222หารด้วย6ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ37กิโลกรัมครับ